สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายนงบ่ได้เก็บเห็ดนะคะ แต่ว่าจะมาปลูกเห็ดค่ะ นี่มีเชื้อเห็ดนะคะนี่ นี่คือเชื้อเห็ดละโงกค่ะ นี่ นี่ นี่คือเชื้อเห็ดละโงกนะคะ มื้อนี้สิมาปลูกเห็ดค่ะ เอาเชื้อเห็ดมาลงป่ายางนานะคะ นี่ นี่ป่ายางนาอยู่ ที่สวนยายนงค่ะ เนี่ย ลงป่ายางนานะคะ อันนี้เป็นเชื้อเห็ดละโงกอ่าส้มเหลืองค่ะ นี่นะคะ เป็นเชื้อเห็ดสับแห้งนะคะ สั่งมา สั่งซื้อมาจากไอ้สวนสวนเห็ด สวนสวนอ่าอย่างน้อซื้อ สวนป่ายางนา สวนเห็ดป่ายางนะคะ นี่ สั่งซื้อมาแล้วค่ะกสิมาลง ฟูดีดีค่ะพี่น้องนะ ลงเห็ดปีนี้หวังว่าจะได้เก็บเห็ดในปีหน้านะคะ นี่ ป่ายางนา มีป่ายาง ตัดหญ้าออกแล้ว อายุป่ายางข้างหลังยายนงนั้น อายุสองปีค่ะสองสองปีนะนะตัดตัดหญ้าออกแล้ว <laughs> ตัดหญ้า ตัดหญ้าออกก็จะเป็นจังจังสันนะคะนะเห็นต้นยางหน้าพะวอเพเว ไอ้ต้นใหญ่ๆนะกะ จะเป็นยางหน้าสามปีนี่ค่ะ ไอ้ไอ้ต้นใหญ่นี่คือต้นสามปีลงไปแล้วค่ะนี่ อ่ะลงเชื้อไปแล้วนะคะ เนี่ยกะสิลงอีกโอ้แดดแถมือนี้แม่โอ้ยข่อยสิฟ้าวลงก่อนเดี๋ยวเชื้อตากแดดค่ะเชื้อเห็ดตากแดดมันสิบ่ดีเดี๋ยวเชื้อจะตายนะคะ เดี๋ยว มันสิบ่เกิด เดี๋ยวขอลงเชื้อเห็ดก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่า โอ้ย อันนี้คือขุดหลุมไปแล้วนะคะเนี่ย หลุม ขุดหลุมสี่สี่มุมสี่อ่า ของแต่ละต้นยางนะคะ ต้นยางหน้านี่จะขุดไว้แล้วแต่ว่าขุดให้เห็นหากนะคะ คือหากยางหน้านี่นี่ ขุดให้เห็นรากนะคะแล้วก็จะลงแล้วก็จะเอาเชื้อลง นะพี่น้องครึ่งช้อน โรยโรยโรยให้โดนหากค่ะนี่ ให้โดนหาก รากยางนามันจะฟูฟูหน้าฝนน่ะมันจะเห็นชัดกดลงไปขุดลงไปก็เจอเละโลด เจอหากยางหน้าโลดเพราะว่าหน้าฝนมันสิฟูค่ะ นี่นะคะ เอาแค่ครึ่งช้อนหรือ กว่าๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ ต้นยาง ต้นยางหน้าไอ้พวกที่ลงนี่ก็มื้อนั้นลงบ่ทันแล้วค่ะเชื่อมันเหมิดก่อน ก็เลยสั่งมาเพิ่ม สั่งมาใหม่ อ่ะโรยแล้วเนี่ยเห็นบ่คะ สี สีเชื้อเห็ดก็สิเป็นแบบนี้สีนี่สีคือกันกับขี้ดินนี่แหละ อ่ะ นี่นะคะ ให้โดนรากนี่ก็เป็นรากฝอยรากไอ้นี่นะคะ นี่รากยางนานี่ที่มันฟูขึ้นนี่ พอหนาฝนนี่รากยางนามันฟูอยู่แล้วจ้ะมันสิขึ้นมาข้างบนอันพื้นดิน กดลงไปก็เจอโลดรากยางนา เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว มันแดดมือนี่ แดดแดดนี่มันเชื้อมันจิตายตรงฟ้าวนะคะ นี่ให้โดนโลเอ่อโดนรากค่ะนี่รากยางนานี่เห็นบ่ค่ะพี่น้องนี่ นะเอาโรยลงไป เดี๋ยวก็จะกบดิน โรยลงไปแบบนี้แล้วก็จะกบดินค่ะ นะ นี่ก็หากฟูนี่เห็นบ่เห็นชัดเจนเลยจ้ะ เดี๋ยวขอโรยไอ้ใส่เชื้อไว้สองต้นก่อน สองต้นต้นละสี่หลุมก็จะเป็นแปด แปดหลุมนะคะ แล้วก็จะกบดินก่อนเพราะว่าถ้าบ่กบดินเดี๋ยวมันแดดแห้งโพดยันเชื้อมันตาย นี่เห็นบ่หากฟูๆนี่นะคะนี่เห็นบ่นี่ เดี๋ยวขอกบดินก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ กบดินไว้ก่อน กลัวเชื้อตายค่ะมันแดดจัดมื้อนี้ เมื่อคืนนี่ฝนตก ฝนตกแล้ว ตื่นมาแดดออกแดดร้อนคัก นี่ กบดินไว้ก่อนเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยลงเชื้อต้นต่อไป กบดินก่อนค่ะ กบดินแล้วแล้วก็ ถมแล้วแล้วก็ ต้องเอาไอ้ใบไม้ใบตองหรือฟางแห้งหรืออะไร ที่ว่าเอามาปิด ปิดหลุมปิดไว้นะคะเพื่อ จะให้ อ่า ให้มัน ปกไอ้ความให้มันชุ่มชื้นนะคะให้มันเกิดความ ชื้นในดิน นะ นี่ กบดินแบบนี้แล้ว กบหมดก่อน นี่ก็คือวิธี วิธีอ่าลงเชื้อเห็ดปลูกเชื้อเห็ดระโงกนะคะเป็นเห็ดระโงกส้ม กบดินไว้ก่อน เดี๋ยวก็จะ กบอันนี้ที่หลังนี่ เห็นบ่ เห็นโดนราก โรยตรงที่มันมีราก หากยางหน้านั่น เดี๋ยวอันนี้จะไปไปขุดหลุมปลูกต่อกัน เดี๋ยวมันสีนั่นสิโดนแดดคักโพด เดี๋ยวค่อยกบที่หลังนะคะเนาะ ค่อยเอากบพื้นที่หลังเนี่ย นะ กบดินไว้แล้วเนี่ย เดี๋ยวก้นดินแล้วก้นดินต่อกันพี่น้องเอ้ยเอามาไว้ในร่มกัน แดดคักแดดแน่มือนี้ อ่ะ ต้นมูนี่ก็ ลงไปแล้วนะคะนี่ต้นข้างในนี่นี่ข้างในนี่ที่มีเปนะ ลงไปแล้วค่ะ เสียหญ้าออก แล้วก็แปลนดีบัดที่นี่แล้วก็มีมีตะไบมันสิร่วงลงมาเป็นปุ๋ย ปกคลุมดินนะคะ อ่า หญ้าก็สิขึ้นที่หลังละบัดที่นี่นะคะ เดี๋ยวค่อยขุดหลุมต่อลงเชื้อต่อก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเดี๋ยวสิกบดินที่หลังจ้ะเอ้ยเดี๋ยวสิกบอันใบไม้ที่หลัง จ้ะพี่น้อง เหมือนฝนจะตกค่ะพี่น้องโอ้ พูดน่ะแลมาแล้วค่ะเมื่อกี้นี่แดดแดดเมื่อกี้ลงเชื้อ ลงเชื้อแล้วเรียแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็กบโดยฟาง ไอ้หญ้าแห้งนี่ค่ะนี่ หญ้าแห้งกับฟางกับ ใบไม้ต่างๆนี่แหละกบแล้ว นะคะกบดินกบหญ้าแล้ว เออ กบไปแล้วนะคะเป็นแถวเป็นแถวไป แต่ว่าฝนเริ่มมาแล้ว นี่กบฟางแล้วเรียบร้อยแล้วกบหญ้าแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าต้นน้อยอีต้นน้อยฟังทางนี้ลงไว้แล้วยังบ่ทันได้แล้วดีปานใดอันกบหญ้านั่น แต่ว่าลงเชื้อหมดแล้วจ้ะนี่ นี่ลงเชื้อไอ้เฮ็ดไว้หมดแล้ว กบดินไว้หมดแล้วค่ะพี่น้องเนาะ นี่นะคะ นี่กบหญ้าเอาหญ้าเคลียร์หญ้า ปิดอ่า หลุมแล้วปิดไอ้เงาแล้วนะคะ นี่ฟังทางนี่บ่ทันแล้วบ่ทันปิดอยู่ นี่ เดี๋ยวก็สิเคลียร์เคลียร์ปิดให้มันแล้วค่ะ นี่เห็นปะ นี่ฟังต้นน้อยนี่อายุอ่า สองปีค่ะพี่น้องเนาะ นี่ อันเห็นบ่ลิ้นปอกแปกปอกแปกมาแล้วฝนนั่น เว้าเราก็ได้ค่อยเคลียร์บ่ทันแล้วอยู่ นี่ เคลียร์หญ้านี่บ่ทันแล้วอยู่นี่ นั่นลิ้นปอกแปกปอกแปกมาแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย เอ้อว่าสิฟ้าเอาเคลียร์หญ้าให้มันแล้วก่อน ซ้ำมันบ่ทันได้ตกแห้ง อ้าวพี่น้องเอ้ย ตกแห้งเขาแห้งเขาแล้วค่ะพี่น้องปกเป๊กปกเป๊กแล้วจ้ะคุณ คุณ อ่ะสิบ่แล้วดอกมือนี้เนาะ ให้ฝนเศร้าก่อน มาแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย ข่อยว่าแม่นข่อยสิเฮ็ดให้มันแล้วมันบ่แล้วดอกฝนมาแล้ว อืม เอาไว้ก่อน เดี๋ยวจังเคลียร์ โอ้ยฝนกระไดเนาะ เดี๋ยวกระแดดเดี๋ยวกระบดเดี๋ยวกระฝน ลงเชื้อแล้วเรียบร้อยย่างดีแหละแต่ว่าพอท่านได้กบอัน ฝนมาก่อนค่ะพี่น้อง พอท่านได้กบหญ้า เดี๋ยวกบเงาไอ้พุ่นน่ะฝนกระไดเริ่มขาวมาจากภาคมาแล้วบู๊ <laughs> ท้องฟ้าทางพุ่นยังมีเมฆอยู่พุ่นน่ะแต่ว่าฝนมันมา จักน้อยกระแดดออกดอกจัก ฟ้าฝนกระไดเป็นบ่าเป็นหยัง อ่ะพี่น้องเดี๋ยวข่อยล่อฝนให้ นั่นเห็นบ่แดดออกแก้มแลมมาแล้ว <laughs> เห็นบ่เดี๋ยวสิตกมาโดนดอกค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะล่อให้อันฝนหยุดซะก่อนเดี๋ยว กบอันนี้ก็เป็นการอันเสร็จละปีนี้ ล่อปีหน้าเก็บเห็ดปีหน้าสิได้เก็บบ่ล่อฟังผล โอ้ยปกเปกปกเปกมาแล้วจ้ะ นะคะพี่น้องนะ ปลูกป่าหวังเพื่อเก็บเห็ดปลูกป่าได้กินเห็ดกันนี่แหละค่ะป่ายางนานี่นะคะ อ่ะ วันนี้ปลูก ไอปีที่แล้วปลูกไว้สองปีแน่ได้สองปี ปีที่ปีที่สองนี่ลงเชื้อปีที่สามจะได้เก็บเห็ดไหมมารอดูกันปีหน้านะคะ อ่ะ นั่นแดดออกแล้วพี่น้องเพิ่งฝนตกแดดอ่ะบาดที่ดิ <laughs> โอเคนะคะ รอเบิง ปีหน้านะคะพี่น้องสิได้เก็บเห็ดน้ำข่อยบอ จ้าโอเคจ้ารอปีหน้าค่ะ รอฝนตก อันเศร้าฝนหยุดก่อนรอฝนหยุดก่อนของสิกบแล้วเรียบร้อย โอเคจ้า